Caster นะ คือห่างหายไปนานมากทุกคนพอดีช่วงนี้ผมติดเรียนนะ ก็ว่างๆก็จะมาอัดคลิปให้ดูละกัน คืออาทิตย์หน้าก็มีเรียนแล้วแหละผมคงไม่ได้ลงบ่อยๆนะ ก็วันนี้นะก็รู้ๆก็อยู่ว่าตู้อะไรเข้า ผมก็เลยได้ไปสอยมาอยู่ จัดเลยไหมล่ะทุกคน ผมก็ไปสอยมาแล้วแหละทุกคน ผมก็ไปสอยมาแต่กินสดๆร้อนๆเลย ก็จะเปิดประมาณ900เพชรเลยนะเกือบ1,000เพชรแหละถือ1,000เพชรแล้วแหละเพราะผมไปฟาร์มเพิ่มจากหอ สังเกตหอผมเหลือแค่2ชั้นนะ เดี๋ยวผมห้ามพลาดสูตรนี้ ไปทุกคนไปทักทายน้องล่างกันดีกว่า ก็ขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับคนที่รอคลิปผมอยู่เนาะก็ ต้องเข้าใจนึงว่าผมเรียนเยอะช่วงนี้ ก็คงไม่ได้ลงบ่อยๆอะครับก็ ไงต้องเข้าใจผมด้วยเนาะ ใครมันอยู่โอ้โห โอเค ซูมหน้ามาหน่อย โอเคครับผมน้องล่ามาละ ได้ข่าวว่าตู้นี้เกลือนะแล้วก็ผมก็ไปท้าพี่หมีน้อยไว้นะว่าวัดกันว่าตู้นี้จะเกลือนะใครเกลือกว่ากันแพ้ ก็จัดที่ตูมแรกเลยแล้วกันนะ คลิปนี้ผมไม่ยอมพี่หมีน้อยแน่ผมบอกก่อน ตูมแรกก็มาแล้ววะทุกคน เป็นไงผมเกลือมา3ตู้ทุกคนผมแอบเปิดมาตู้สเตนเจอร์ติงผมก็เกลือใช่ป่ะโรลี่ผมก็เกลือแล้วก็ตู้แอสซอก็เกลือ คือมันเกลือจะไม่ไหวแล้วอะ ตู้นี้ผมจะไม่เกลือ ผมได้บูชาแล้วไงว่าถ้าผมได้น้องเลียมเนี่ยผมก็จะซื้อแฟร์ เพื่อศักดิ์สิทธิ์อะครับน้องๆ ไป ตุ่มที่1ก็ตัวที่อะไรผมนับไปเลยนะ ตัวแรกเลยทุกคนบ้าบอ ฮึบ โอ้คิงแดงว่ะ
休んでいいんだ。
นับเป็นมันเท่จริง ตุ่มที่2ไปโมเยอะ ไปตุ่มที่2เงียบอะไปดีกว่า เราบอมกัน2ตุ่มแรก ตุ่มที่3ตุ่มที่3เข้มเข้มไปจาน ในปุ่มเหลืองอะไปเจอกัน เฮ้ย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 ไม่ใช่แล้วทำไมดวงผมแปลกๆตุ่มที่4ทุกคนฮะมันดวงเริ่มไม่ใช่แล้ว เดี๋ยว ไม่ใช่แล้วนะดวงผมอะ เดี๋ยวมันเกลือจังอะ ขอเบรกแป๊บนึง ไป ตูมที่5เลย เฮ้ยมาหน่อยเถอะ น้องเรมตูมที่5นะ please โอ้ เดี๋ยวรอบนี้ทองเยอะอยู่แต่ก็ไม่ต้องการทองขนาดนั้นนะทุกคน ตูมที่6ละ ตูมสุดท้ายของตัวละ มีปุ่มแดงวะ ตาแดงแดงทั้งสอง ไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ เฮ้ยทุกคนผมไม่เอาอย่างนี้สิผมเปิด2การันตีนะนั่นน่ะ ที่เราจะการันตีที่เหลือผมจะเปิดนอกรอบแล้วกัน เฮ้ยผมก็ต้องได้แหละ นะผมขอหน่อยเถอะจานจะไม่ให้ผมจริงๆเหรอ โอ้ผมถามจริง น้อยใจ ตูมที่7แล้วอะมาเหอะ Red Skip เดี๋ยวไม่ใช่แล้ว ทุกคนแป๊บนึงนะ ทำไมมันเกลือจังอะ ตูมที่8แล้วนะ ไม่ต้องมาแล้วแหละไม่ใช่หลุดเหรียญอย่างนี้นะเนี่ย โอ้โห ยังหลุดเหรียญไม่หยุด งั้นต้องใช้สูตรแบบบูชาแหละเนาะก็ขอให้น้องเลมกับเอมิเลียเบียทิสแลมาให้เร็วที่สุดนะ จะได้เติมชุดแฟร์ให้อะนะทุกคน คือถ้ามันออกช้าก็คงไม่มีเงินเติมชุดแฟร์นะ ก็ต้องวงหน้าไว้ก่อนออก แล้วก็ไปเลย จะได้เติมชุดแฟร์ให้น้อง น้องก็รีบออกก็แหละพี่ได้เติมชุดแฟร์ ตูมที่9นะ มันเงียบจังอะแต่ละตูม โอ้โห เงียบมากทุกคน ตูมที่10แล้วอะ ผมขอสักตัวหนึ่งก่อนได้ไหมผมอุ่นใจไว้ก่อน โอ้โห เกลือมากคน ขอตัวในเลทนะถ้างั้นนะ โอเค คิงแดงแล้วอะ มา reset วันละ งั้นนับมา reset ดวงก่อน ทุกคนนะตัวในเลทเกลือมาก น้องเลมอะต้องช่วยพี่แหละน้องเลม น้องเลมนะ น้องเลมต้องออกแหละน้องเลม มาหน่อยเถอะจาน โอ้โห ตังผม โอ้ ไม่ไหวจริงว่ะทุกคน เกลือมากอะ ตูมที่12แล้วอะ คือมันหลุดเลทเกินไปอะผมมองว่างั้นนะ มันไม่ควรหลุดเลทขนาดนี้ ตาแดง ก็จะมา เอฟเฟกต์ที่ผมรอคอย งั้นต้องขอ2ตัวแหละ งั้นขอ2ตัวได้ปะโอ้โหระเบิดกลางอากาศตัวเดียวอีก ตัวแรกอีกแล้ว มาเลยดิ โอ้โห ไม่ขำอ่ะผมไม่ขำด้วยอ่ะ สุดๆว่ะทุกคนตู้นี้ ไปต่อเลย ตูมที่13สุดๆว่ะเกลือมาก ผมว่าต้องเลิกเล่นพักใจแล้วแหละผมไม่ไหวแล้วทุกคน มันเกลือ ตรง14แล้วเนี่ย น่าต้องมีการพักใจชั่วคราวอ่ะ โอ้โห โอ้โหผมถามจริง ถามจริงเหอะ ตูมที่15แล้วนะ คืออะไรไม่มีอารมณ์เปิดแล้วอะ โอ้โหไป ทุกคนคะมันหลุดเลทเกินไปแล้วอะ มันไม่น่าใช่แล้วอะ
随分とか。
ตูมที่16แล้วนะ
なんなの。
ตู้ที่ผมลงทุนนะผมไม่ได้อะไรขนาดนั้นเลยนะ แล้วผมไม่คิดว่าผมจะเจอค่ะติดกัน4ตู้ด้วย โอ้โห โอเคได้แรม1ตัว ตูมที่17อ่ะคือต้องขอเลเมมิเลียไม่ออกเลยนะทุกคน โอ้ ไม่ออกจริงๆว่ะทุกคนเลทกากมากตู้เนี้ย ผมไม่อยากพูดแล้วไม่อยากจะพาใครเยอะแล้วเนี่ยเครียด นี่มันเกลือ โอ้โหผมถามจริง คือมันอยากให้ผมเลิกเล่นมากใช่ไหม เนี่ยมันอยากให้ผมเลิกเล่นมากทุกคนมันทำให้ผมเกลือขนาดเนี้ย มันดูแบบบั่นทอนกำลังใจผมมากเลยอะ ไม่มีกำลังใจในการเปิดแล้วอะคือมันเปิดให้กูใช้หมดหมดเงี้ยมันเกลือๆไป มันไม่ต้องใช้แบบใช้เกลือๆไปกันนั่นแหละไม่มีอะไรแล้วอะ ผมไม่ได้หวังอะไรแล้วอะคือแบบก็เปิดทิ้งๆมันหมดไปอะ คือผมไปผมก็นั่งเล่นเฟซบุ๊กไปเลยเนี่ยผมไม่ดูหน้าจอเนี่ย สวนเหรอ ก็สวนนะแค่สวนนะทุกคน คือตู้มันเกลือ เนี่ยเพื่อนเฟซเนี่ยเจอละ300เพชร SR 1ตัว เนี่ย ที่มันเน็ตกากจริง ป่าออกว่ะโอเค ขอ2ตัวขึ้นไปได้ป่ะอาจารย์3ตัวยิ่งดี โอเค2ตัว ตัวที่4กับ มาตัวที่10ได้มั้ง คือไม่มีหมูนะก็โอเคเลย น้องเลม เอมิเลียมาก่อน โอเคจบคลิปแล้วกัน สุดๆบาททุกคนน้องเลมไม่ออกเลยนะ ตูมที่20แล้วอะจาน สุดๆตู้นี้ เกลียดอะรู้สึกเกลียดเลทได้ไหมอะ โอ้โหดาวอัศวิน เกลือว่ะ ไปตูมที่21ตูมที่22ไม่หวังอะไรแล้วเนี่ยไม่มีความหวังแล้ว ดูสิมีอะไรผมหวังอะ ตูมที่23แล้วคือไม่มีอะไรให้หวังทุกคนจะไปหวังนะ ยิ่งหวังยิ่งผิดหวัง <laughs> เศร้า ตูมที่23แล้วชีวิตโอ้ รันทด ตูมที่24ไม่ออกจริงๆนะไม่ออกคือไม่ออกว่ะช่วยไม่ได้จริงๆว่ะเรื่องเนี้ย โอ้ ถามจริง ผมถามจริงทุกคน ตูมที่25โอ้ย โอ้ ไม่เอาดีจานผมได้เกลือติดกัน4ตู้เลยเหรอเนี่ย ตูมที่26แล้วอะมัน4ตู้ผมไม่ไหวแล้วอะ โอ้ โอ้โอ้ไม่พอจริงนะ มีใครเอาดีผมเล่นชั่วคราวไหมผมขี้เกียจเล่นแล้วอะ โอ้โหดูแต่ละอันดิ โอ้ไม่มันคือไม่มีอารมณ์อยากจิ้มต่อแล้วอะ คือแบบความจริงก็ต้องรู้ว่าต้องเปิดให้ครบนะแต่ใจไม่อยากเปิดแล้วอะ เสียดายด้วยอะ คือมันเลทเลยไม่รู้อะทุกคน เลทกากมากอะ โอเคเอมิเลีย2ไม่พูดแล้วเราไม่มีเลยจะพากแล้วร้องไห้ จะคลิปไม่ดูเรางอน เลทกากมากทุกคน คือแบบออกยากจริงๆนะ ใครจะเปิดก็ลองดูก็ได้ว่ามันเกลือ ออกยากมากรอบเนี้ย เลทมาทุเรศมากอะ โอ้โหดู มันยังกวนตีนตัววินาทีสุดท้าย โอ้โหดัดหัวหน้าสวิน ถามจริงเหรอแต่ละตัว จับไป โอ้เอสคาโนเครียดแล้วตอนนี้เครียด ไปตัวสุดท้ายวันนี้แล้วทุกคนเครียดเศร้าอ่ะ ไม่ก็มีกำลังใจทำเลยอะเจออย่างเงี้ยเข้าไปอ่ะ โอ้ ชีวิต จะบ้าตาย SSR ไม่ออกทุกคน SSR ออกแบบเหี้ยมากอ่ะ ขอพันในคำหยาบนะทุกคน ทุกคนดูนะ 3% นะทุกคนผมเปิดไปเนี่ย960 เพชรเนี่ย มันออกกี่ตัวเองอะ960ทุกคนดู960ผมได้กลับมา ทุเรศไหม
僕の名前はパック。
ทุเรศมากอะ960นั้นได้มา4ตัว มันไม่ควรออกจริงๆ ความจริงแล้วเล่นภารกิจเนี่ยเล่นเนื้อเรื่องเราก็ได้เพจมาเปิดต่อเนาะก็ค่อยมานับกรอบแล้วกัน โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะ ส่วนคลิปรีวิวตัวอาจจะลงอีกทีคือแบบอาจจะจบ collabo แล้วก็ได้ ว่าผมไม่ค่อยว่างจริงๆครับผม ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผมเจอกันไปแล้วงอน